สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 13 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ร่วมกับมูลนิธิพัฒนาที่อยู่อาศัย เครือข่ายสลัม4ภาค เครือข่ายศูนย์พัฒนาชุมชนรวม และภาคีเครือข่าย จัดพิธีเปิดศูนย์สุขภาวะชุมชน ณ ชุมชนเมืองใหม่มาลัยทอง เขตคลองสามวา กรุงเทพค่ะ นางพรณีผู้ประเสริฐผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนสุขภาวะประชากรกลุ่มเฉพาะสสส.ได้กล่าวว่าคนจนเมืองในชุมชนแออัดเป็นประชากรกลุ่มเปราะบางที่ต้องได้รับการดูแลทั้งกายจิตปัญญาและสังคมให้เทียบเท่ากับคนทุกกลุ่ม แต่ยอมรับว่าการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ซ้ำเติมคุณภาพชีวิตให้แย่ลงเพราะคนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่นะคะเป็นแรงงานนอกระบบหรือแรงงานรับจ้างรายวัน เมื่อเศรษฐกิจได้รับผลกระทบอย่างหนักทำให้ 80% ต้องตกงานไม่มีรายได้ขาดหลักประกันทางสังคมและสุขภาพซึ่งสอดคล้องกับรายงาน Profile of the New Poor Due to the COVID-19 Pandemic ของธนาคารโลก โดยทางสสส.จึงสานพลังภาคีเครือข่ายจัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพและสร้างพื้นที่ต้นแบบเพื่อสนับสนุนสุขภาวะคนไร้บ้านและกลุ่มเปราะบางในชุมชนเมืองจัดตั้งศูนย์สุขภาวะชุมชนขึ้นมาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นและยังช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางให้เข้าถึงสิทธิสวัสดิการจากรัฐหลายรูปแบบเช่น พัฒนานวัตกรรมให้คนไร้บ้านมีที่อยู่อาศัยโครงการที่อยู่อาศัยคนละครึ่งส่งเสริมเศรษฐกิจและอาชีพจัดตั้งกองทุนหมุนเวียนเพื่อเพิ่มศักยภาพด้านอาชีพ เปิดตลาดชุมชนที่สถานีรถไฟขอนแก่นชุมชนหลัก 6 จังหวัดปทุมธานี โดยชุมชนเมืองใหม่มาลัยทองเป็นอีกพื้นที่ที่นำร่องที่สสส.ต้องการทำให้มีศักยภาพจัดการปัญหาป้องกันและดูแลสุขภาพให้สามารถรับมือกับวิกฤตโควิด -19 ในช่วงวิกฤตนี้จนนำมาสู่การพัฒนาสร้างกลไกจัดการสุขภาวะชุมชนจนเกิดเป็นศูนย์สุขภาวะชุมชนที่เชื่อว่าทำให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ ทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์เภสัชกรหญิงยุพดีสิริสินสุขรองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าศูนย์ชุมชนสุขภาวะชุมชนเมืองใหม่มาลัยทองเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ที่แสดงความเข้มแข็งของชุมชนในการฝ่าวิกฤตเป็นโอกาสในการดูแลคนกลุ่มเปราะบางสะท้อนให้เห็นถึงระบบสุขภาพที่เข้มแข็ง โดยสปสช.มองว่าการพัฒนาอาสาสมัครสาธารณสุขและแกนนำชุมชนจะเป็นกำลังสำคัญที่ทำให้ศูนย์มีความยั่งยืนต่อไปได้ ทั้งนี้ชุมชนเมืองใหม่มาลัยทองนะคะมีหน้าที่พัฒนากลไกด้านสุขภาวะในชุมชนเป็นศูนย์กลางดูแลสุขภาพในชุมชนระยะยาวด้วยการทำให้คนรุ่นใหม่ที่เป็นเด็กและเยาวชนตระหนักถึงปัญหาทางสุขภาวะของคนในชุมชนเพื่อทำให้ชุมชนเป็นส่วนหนึ่งของระบบสุขภาพขั้นปฐมภูมิโดยร่วมมือกับคลินิกอบอุ่นร่วมใจรักศูนย์บริการสาธารณสุขในพื้นที่และภาคีเครือข่ายอื่นๆร่วมกันพัฒนาศักยภาพแกนนำให้สามารถทำหน้าที่ให้คำปรึกษาดูแลสุขภาพแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนดูแลผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงคนพิการครอบครัวที่มีความยากลำบากรวมไปถึงช่วยในเรื่องของการเข้าถึงสิทธิสวัสดิการทางสังคมและสุขภาพ โดยจัดอบรมทักษะรับมือกับโควิด -19 ให้คำปรึกษาเรื่องอาการลองโควิดและอบรมการสร้างความเข้าใจปัญหาสุขภาพที่เชื่อมโยงกับสถานการณ์ทางสังคมเช่น ให้ความรู้เรื่องยาการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและการดูแลผู้ป่วยให้เชื่อมประสานกับกรรมการชุมชนจนส่งต่อผู้ป่วยถึงโรงพยาบาลได้ทันท่วงที